วันนี้จะให้สามข้อรวยด้วยคิดแบบนี้ถ้าอยากรวยด้วยพลังจิตนะครับ มันสนุกมาก เรื่องอะไรทำงานหนักๆถ้าคุณควบคุมจิตคุณได้เรื่องอะไรคนส่วนใหญ่เนี่ยพอยังไม่ได้จูนตัวเองภายในนะคือถ้าทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอะทำยังไงก็ไม่รุ่งหรอกถ้าไม่ได้จูนตัวเองภายในก่อนทำยังไงก็ไม่รุ่งบอกเลยทำยังไงคุณก็ไม่มีจุดต่างคือความคิดเอ่ออะไรอะจำไว้สิ่งที่จะทำให้คุณรวยคือสิ่งที่คุณเกิดมามีเอกลักษณ์เข้าใจไหมเอกลักษณ์ของคุณเองอย่างแรกนะทุกคนตั้งจิตก่อนตั้งสมาธิก่อนความรวยจริงๆไม่ยากนะถึงความรวยความมั่งคั่งจริงๆไม่ยากเลยผมบอกได้เลยถ้าคุณถ้าคุณเอ่อทำตามลำดับความสำคัญน่ะเดี๋ยววันนี้เรียงลำดับความสำคัญให้โรงเรียนอย่าไปเชื่อว่าโรงเรียนจะทำครับทำสิ่งนั้นให้คุณนะโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโอเคอ่ะเขาจะมาเอาเงินมาเป็นลำดับความสำคัญจริงๆมันไม่ใช่อ่ะเอาเงินแต่จริงๆถ้าคุณถ้าคุณทำสิ่งที่คุณชอบที่คุณรักที่มันเป็นเอกลักษณ์คุณอ่ะอย่างแรกเลยคือคนตั้งสติตั้งจิตก่อนคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยตั้งสติตั้งจิตนะครับก็ไปเชื่อคนอื่นซะแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
อยากอยากรวยด้วยพลังจิตต้องตั้งสติเป็นตั้งจิตเป็น
อืม
นั่งสมาธิเป็นจูนตัวเองกับจักรวาลเป็นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆของการที่คุณจะรวยนะครับจำไว้เลยนะว่าไอสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อจะทำมันอ่ะไม่มีคนภายนอกรู้เพราะเขาจะเอาโปรแกรมเก่าใส่เข้ามาหาคุณตลอดเลยไม่ว่าคุณจำไว้เวลาคุณทำสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะคุณชนะและรวยตั้งแต่เริ่มแล้วเพราะว่าคุณได้มาก่อนเลยถ้าคุณต้องเป็นทาสทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบทั้งชีวิตเพราะว่าพ่อแม่ยัดมาหรือเอ่อหรือว่าคนนั้นพูดว่าต้องเรียนเอ่อเรียนทันตแพทย์เรียนหมอเรียนอะไรถึงจะรวยได้ต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับไม่โอเคเลยคุณเกิดทำเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองที่ตัวเองรักและปรับมันเข้ากับข้อสองปรับมันเข้ากับยุคสมัยนะครับปรับมันเข้ากับยุคสมัยจริงๆอ่ะมันมีตัวในตัวคุณอ่ะมีอะไรที่คุณชอบแล้วก็หาเงินได้มีแน่นอนมีแน่นอนแล้วปรับให้มันเข้าไปดูน้ำพุกันไหม
ใช่ค่ะ
ปรับให้มันเข้ากับสมัยนี้ปรับให้มันเข้ากับยุคใหม่นะครับแล้วเป็นอะไร skill ที่คุณใช้ตลอดชีวิตก็คือเป็น skill ที่คุณใช้ตลอดชีวิต
ว้าว
ก็คือคนส่วนใหญ่จะต้องปรับตัวเองตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอย่างอย่างเคสเคสแต่ก่อนขายอะไร
ใช่แล้ว ขายซิมการ์ด
<laughs> ไม่แต่ว่าที่พี่เล่าให้พี่ฟังอะอะไรอะไรที่ไม่ work
อ๋อ เปิดร้านมือถือ
เออ
ใช่ เปิดร้านมือถือค่ะ
เปิดร้านมือถือที่ไหน
ตามห้างเลยเปิดร้านเอ่อมือถือตามห้างที่เป็นตู้ที่เป็นร้านนะคะทุกคน
ใช่ อืม
แล้วก็เรามีความคิดที่ว่า การที่เราอยากจะรวยอยากจะมีเงินอ่ะ เราจะต้องขยายสาขา
ใช่ใช่
ให้มากที่สุด
อ่าหยุดทุกคนหยุด หยุดทำไมทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทำไมมันไม่ควรขยายสาขา มันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะทุกคนแล้วพนักงาน
อืม เครียดไหมขยายสาขา
เครียดเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมากแล้วเวลาที่พนักงานหยุดหรือไม่มาเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันเดิน
ใช่
แล้วยิ่งมีสาขาเยอะยิ่งปัญหาเยอะ
ใช่ และจะบอกกับทุกคนนะ เมืองไทย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะแล้วถ้าคุณ มันมีเรื่องหนึ่งถ้าคุณจะคุณจะไม่รู้จนกว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ก็คือ วันหยุดแม่งเยอะมากประเทศไทย
ใช่จริง
วันหยุดเยอะมากคุณจ่ายเงินฟรีพูดง่ายๆเวลาคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณเมื่อพอมีวันหยุดเยอะแปลว่าคุณจ่ายเงินแต่คุณไม่ได้เงิน
จริงใช่ใช่ค่ะ
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นการมีลูกน้องน้อยการมีลูกน้องน้อยดีที่สุด การมีลูกน้องน้อยๆแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่
ใช่
สินค้าส่วนใหญ่ สิ่งที่เธอเรียนรู้คืออะไรอ่ะที่ที่ทำให้รวยขึ้นอ่ะคืออะไร
ก็คือตอนที่มาเรียนกับอาจารย์อ่ะก็คืออันนั้นคอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้
อืม
ก็คือทำให้เราแบบคิดเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยจะต้องขยายสาขาถึงจะรวยได้ถึงจะมีเงินได้เราก็จะมองแต่แบบนั้นแล้วก็การที่เราจะ
อืม อืม
มีเงินอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีลูกน้องเยอะๆอะค่ะอาจารย์แบบว่าทำธุรกิจแบบคนสมัยเก่าเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
จะต้องมีลูกน้องเยอะๆขยายสาขาให้มากที่สุดแต่พอมาอยู่กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์แบบเปลี่ยนความคิดเลยก็คือ
ใช่
ลูกน้องจะต้องน้อยที่สุด
ใช่
ทุกอย่างมันจะต้องแบบลีนแบบให้เหลือแบบรีดน้ำออกไปให้เหลือแต่เนื้อ
ใช่ ใช่แล้วค่าใช้จ่ายต้องน้อยพูดง่ายๆค่าใช้จ่ายน้อยแต่รายได้มาก
เออแล้ว ใช่ มันจะไม่เครียดทุกคน
ใช่หยุดหยุดทำแล้วนี่ตอนนี้เคสเนี่ยข้อสำคัญคือ
อืม
เคสมาลง mentor ใช่ไหมแต่ว่าเขาเขาเขาไปพัฒนาตัวเองจนแบบผมภูมิใจนะเพราะว่าเขาคิดเองได้เขาไป
ใช่ ค่ะ ใช่
คิดต่อแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
มาแล้วนะคะโอเค
ต่อละต่อละโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างอย่างเคสเนี่ยไปทำไปลงมือทำต่อ
ใช
แล้วก็คือมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมานี่มันทำให้ผมภูมิใจไงแล้ว
่ สิ่ง สิ่งสำคัญคือเมื่อก่อนนะคิดเองไม่ค่อยเป็นอาจารย์แบบว่าจะต้องคิดตามคนอื่นทำตามคนอื่นเห็นใครทำอะไรก็แบบว่าอยากไปทำตามยิ่งมีอะไรที่เป็นกระแสแบบเนี้ยเราก็อยากจะเข้าไปทำตามเขา
อืม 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 อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่แต่พออาจารย์สอนสิ่งที่อาจารย์ให้ให้แง่คิดให้ความรู้ก็คือเราจะต้องคิดเองในทุกๆวันเราจะต้องหาไอเดียใหม่ๆมามาเสริมในธุรกิจของเราแบบให้แตกต่างอย่างเงี้ยค่ะมัน
ใช่ ใช่ ใช่นี่เขาเป็นเจ้าของเจ้าเออเป็นอะไรนะมีที่ให้คนอื่นเช่านะ
ใช่
มีที่ให้คนอื่นเช่าแล้วก็ passive income หนึ่งก็หลายแสนนะ
ใช
แล้วก็
่
passive income ของการทำธุรกิจเอ่อธุรกิจอะไรนะเบอร์
ใช่ค่ะเบอร์โทรซิมการ์ดเบอร์โทรเบอร์มงคล
เบอร์ ซิม นี่ก็เข้ามา รวยเปล่าล่ะเขาเที่ยวตลอดอะเที่ยวตลอดไม่ไม่เคยเห็นอยู่บ้านไม่เห็นเคยอยู่กรุงเทพ่อะ
ใช่ ใช
แล้วนี่ก็แบบว่าเออชวนชวนเธอมาเที่ยวด้วยนะครับกับสามีแล้วก็มีพอลล่ามาด้วย
ค่ะ
ก็เออสนุกมากเลยตอนนี้อยู่ที่ฟูกัวกนะครับอยู่ เมืองนี้นะผมแนะนำเลยนะ
เห็นไหมน้ำพุสวยมากเลยอาจารย์ข้างหลังเมื่อกี้เมื่อกี้ สวยมากเลยน้องมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะทุกคน
เออเนี่ย
สวยมาก
แล้วก็ผมแบบบางทีก็ไปยุโรปบ่อยๆมันก็เซ็งในบางเรื่องนะเพราะว่า
อืม
แบบว่าบางทีคน
การบริการใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ใช่
service ใช่ใช่ service นี่คือคนเวียดนามนี่ผมไม่นั่งคิดว่า service มันขนาดนี้อีกหน่อยมันจะแซงหน้าประเทศไทยเปล่าวะ
สุดยอด จริงใช่สุดยอดเลยการบริการเขา
service ดีมากเลยอ่ะเออแล้วก็ประทับใจนะครับก็แล้วก็การสร้างอะไรของมันก็ดูดีนะครับก็แบบบางทีก็ลืมยุโรปไปเลยนะครับเพราะตอนนี้ยุโรปแย่มากเลยคือแบบ แบบว่าคนไปหนาแน่นเกินไปแล้วมันไม่เริ่มไม่สนุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปยุโรปคิดคิดดีๆก่อนนะครับ
ใช่
เออมาเวียดนามก็ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ตังจากทางการท่องเที่ยวเวียดนามนะคือแต่ประเด็นก็คืออ่าที่
เออ แต่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบได้คุ้มค่ากับสิ่งที่จ่ายเงินไปอ่ะทุกคน
อืมอืม
ได้ความสุขได้ความประทับใจแบบเนี้ยค่ะมันมันคุ้มค่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่แล้ว จริง นี่ยังไม่อยากกลับเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> แล้วอาหารก็อร่อยนะไม่ทุกไม่แพงด้วยที่นี่ทุกอย่างดีหมดอ่ะโอเคถ้าเกิดใครนะครับทุกคนอยากจะรู้ความลับของความลับใหม่ๆนะครับของการที่จะเปลี่ยน
อ่ะ อืม
รวยยกกำลังนะครับรวยยกกำลัง มีข้อมูลที่จะพลังทวีคูณความรวยของคุณแล้วก็ในยุคสมัยนี้ด้วยในยุคสมัยนี้รวมทั้งเป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาเจอกับผมได้นะครับกับลุงกับเต้ยแล้วก็ ซูเปอร์สตาร์หลายคนนะครับแต่ผมจะสอนเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เค้กก็มานะครับเค้กก็มา
ว้าว ค่ะ
มาเรามาเรามาสนุกกันนะครับแล้วก็มารับความรู้เจ๋งๆนะครับตอนนี้
มาค่ะ ค่ะ
มามากันให้เยอะๆเลยเพื่อที่จะให้ ให้เอ่อเราเราจะทำ documentary ก็คืออะไรอะ หนังสารคดีด้วยนะครับคุณจะได้เห็นมันในในจอในในจอเอ่ออะไรเป็นหนังที่ทำมาแบบ สวยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจนะก็มีคนสนใจพูดง่ายๆคนสนใจทำสารคดีเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อ
แบบ อาจารย์
ใช่เกี่ยวกับผมแล้วก็
ค่ะ
จะมาถ่ายในวันนั้นด้วยนะครับมาเจอกันนะครับสัมมนารวยยกกำลังมาให้เยอะนั่งหน้าๆจะได้ออกกล้องด้วยนะครับวันที่
ว้าว
สิบสี่นะครั่บวันที่สอง
สิบสี กันยายนวันเสาร์นี้นะคะทุกคนอาทิตย์หน้าใช่วันเสาร์วันเสาร์หน้านะคะ
เสาร์ที่จะถึงอืม ใช่แล้วแล้วก็เราเจอกันนะครับมาซุปเปอร์สตาร์มากันเพียบงานนั้นนะครับน่าจะเป็นเต็มเต็มห้องอ่ะพูดง่ายๆที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะครับเอ่อ ตอนนี้ราคาอยู่ที่บัตรโซน B นะครับโซน B ต่ำสุดเอ่อ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ
ว้าว
เก้าพันเก้าร้อย ไม่เคยมีราคานี้
โอ้มาเจออาจารย์เลยเหรอคะ เก้าพันเก้าร้อย ได้เจออาจารย์ตัวเป็นๆด้วยโอ้
ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้ว
คนรีบเลยก่อนที่จะเต็มนะคะอาจารย์
ใช่แล้วต้องรีบมา
ที่นั่งจำกัดด้วยใช่ไหมคะเต็มแน่นอนเพราะว่าห้องของเรามีจำกัดที่นะคะทุกคนถ้าเต็มแล้วเนี่ยครูเคสไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะเสีย
เต็มแน่นอน ใช่แล้ว
สองหมื่น สามหมื่น กว่าจะได้มาเจออาจารย์นะทุกคนครั้งนี้โอกาสดีมาก
ใช่แล้ว เออ
เก้าพันเก้าร้อย บาทนี้แบบต้องจัดเลยนะคะมอบโอกาสนี้ให้กับตัวเองนะคะ
เรียนออนไลน์ก็ได้นะครับเรียนออนไลน์
โอ้
แปดพันเก้าร้อยนะครับหรือไม่ก็มามาเป็นเอ่อ อะไรนั่งหน้านะครับโซน A นะครับโซน A นั่งหน้าสุดก็เอ่อหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนั่งหน้าสุดรับแค่สิบคนนะครับ
หนึ่งหมื่น ค่ะ สิบคนใกล้เต็มแล้วด้วย
ใช่แล้วคุณจะได้
ใกล้แล้วทุกคนต้องรีบเลย
เข้าไปอยู่ในกล้องด้วยแต่งตัวสวยๆมานะแล้วก็ถ้าเป็นซูเปอร์
ค่ะ
วี ไอ พี นะครับได้หมดทุกอย่างทั้งออนไลน์ทั้งหน้าสุดและ มานั่งทานข้าวกับผมกับลุงและก็ซูเปอร์แล้วก็ซูเปอร์สตาร์
โอ้โห
หลายๆคนนะครับ
ทุกคน
วันที่
เป็นมื้อที่สุดประทับใจแน่นอนนะคะ
มามานั่งกินที่บ้านผมเลยมานั่งทานที่บ้านผมรับแค่สี่คนนะเหลืออีกแค่สองที่เท่านั้น
โอ้โห
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วเราเจอกันนะครับที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะครับวันที่สิบสี่รีบลงทะเบียนเลย ไลน์ แอด แอด บัณฑิตนะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ถ้าใครอยากได้ส่วนลดเพิ่มให้ซื้อเป็นแพ็คคู่กับคอร์สอื่นที่คุณเล็งไว้แล้วนะครับคอร์สออนไลน์คุยกับทีมงานของผมเลยและเราเจอกันนะครับวัน
อืม มาเลยทุกคน
สิบสี่จะสนุกมากมันจะมันมากสิบสี่กันยายนวันเสาร์นะครับลงทะเบียนด่วนเลย ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด แอด บัณฑิตนะครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที บ๊ายบายเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ